เป็นการสรุปสั้นๆอย่างนี้ ฟังปัญหาของ มวลมวลสมาชิก หลายๆท่านที่นำเสนอ สู่ที่ประชุมในวันนี้ก็คือการรู้สึกน้อยอกน้อยใจ หนึ่ง การที่ส่วนของ สภาส่วนกลางในจังหวัด โดยเฉพาะในส่วนของอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ ไม่ได้ออกไปเยี่ยม ตามอำเภอต่างๆ อยากจะให้ท่านเดินสายไปสัญจรบ้าง อันนี้ไม่มีปัญหาอาตมาภาพคิดว่า หนึ่งอำเภอ ต่อหนึ่งครั้ง ต่อหนึ่งปีที่ส่วนกลางจะต้อง ไปเยี่ยมเยือน คล้ายๆกับว่าพบปะ สังสรรค์กันให้กำลังใจ ในจังหวัด ในจังหวัดเลยมีกี่อำเภอ ประธาน สิบสี่อำเภอเอาสิบสองเดือนหาร หนึ่งปีมีสิบสองเดือนแต่ว่ามีสิบสี่อำเภอเดือนละ หนึ่งอำเภอเสร็จหนึ่งส่วนสี่ ท่านี้ไปแบ่งกันยังไงได้ไหม ขอให้ไปเยี่ยมแบ่งเลยทุกเดือนต้องไป มีอยู่สองเดือนต้องไปเดือนละสองครั้งจะใช้อำเภอไหนก็ว่าไปหรือจะยกเว้นอำเภอวังสะพุงไปเลยก็ได้เหลือสิบสามอำเภอที่ต้องออก นะฮะอันนี้เสนอในที่ประชุมถ้าไปไม่ได้ ส่งตัวแทนไปเพราะอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการเป็นอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะภาระท่านเยอะมากอันนี้ต้องเข้าใจท่านหนึ่งนะฮะ สองกรรมการที่เป็นกรรมการบริหาร จะต้องคิดกันว่า สิ่งที่ทางมวลสมาชิกขอตรงนี้เราจะ ให้ได้ไหม หนึ่งเดือนต่อหนึ่งที่ อันนี้ฝากไว้นะฮะ อาจจะใช้งานบุญอย่างใดอย่างหนึ่งประกาศเป็นวันไปเยี่ยมเยือนในอำเภอนั้นๆก็ได้ แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องไปให้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลไม่ใช่นะไอ้อย่างนั้นก็ไม่ไหวโยม อย่างนั้นก็ไม่ไหวเพราะว่าภาระทุกคนมีเยอะเลยต้องทำกัน อย่างประธานปัจจุบันขออภัยเอ่ยนามโยมดวงใจพรดุสิตเป็นข้าราชการ ไปวันธรรมดาไม่ได้แน่นอน เสาร์อาทิตย์ มีภาระอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบต้องกำหนดวันกันให้ดีอย่างเนี้ยตัวประธานเนี่ยต้องไป และต้องไปทุกที่ด้วยปีนี้ในในในรอบปีนะฮะแต่อาจารย์พระครูอาจจะยกเว้นเป็นบางพื้นที่แต่อย่าน้อยอกน้อยใจนะโยมจดบัญชีไว้ ปีนี้ติดหนี้ปีหน้าต้องไปสองครั้งอะไรก็ว่าไป นะ นี่คือปัญหาหนึ่งที่หาทางออกให้ สอง สมาชิกในแต่ละตำบลไม่ได้มาร่วมกิจกรรม ตำบลหนึ่งมีร้อยกว่าคน อำเภอหนึ่งใช่ไหมอำเภอหนึ่งใช่ไหมฮะ อำเภอหนึ่งร้อยกว่าคนมาแปดคนมายี่สิบคนตรงนี้ขอบอกว่าอย่าน้อยใจ ท่านควรจะดีใจซะมากกว่าว่า สมาชิกทั้งหมดที่เหลือนั่นน่ะเขามอบหมายอำนาจให้พวกเรามาตัดสินใจในที่ประชุม มาตัดสินใจมาออกเสียงแทนเขาหนึ่งนะฮะสอง เขายกย่องให้พวกเราเป็นผู้นำเขา นะฮะยกย่องให้เราเป็นผู้นำเข้ามาแทนเขาเนี่ยเราเนี่ยเสียสละมากเขาจึงไว้ใจเราเมื่อเรามาสู่ที่ประชุมแล้วนั่นคือเราตัวแทนของอำเภอ ของอำเภอนั้นเมื่อที่ประชุมมีมติอย่างไรเรานำสารหรือนำความรู้ตรงนี้ที่เป็นบทสรุปไปมอบหมายให้ให้เขาไปรับดำเนินการตามที่ที่ประชุมนั้นได้มีมติในที่ประชุมถือว่าจบก็ก็นั่นถือว่าเป็นอำนาจของเราแล้วในเป็นตัวแทน และอย่างหนึ่งเขามีภาระมาไม่ได้มาไม่ได้จริงๆ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ติดภารกิจต่างๆเนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่ง ตรงนี้นะต้องทำความเข้าใจไม่ต้องน้อยใจแต่ในโอกาสต่อไปปีหน้า โยม เอ่อชื่ออะไรนะโยมสุวรรณหรือสุวัฒน์ ที่นั่งอยู่ท่านอาจารย์พระสุเทพเนี่ย โยมสุวรรณเนี่ยพูดเมื่อสักครู่ที่เสนอเนี่ยสุดยอดดีมากวันนัดพบญาติธรรม อันนี้แหละ จะต้องถือเป็น กติกาหลักของมวลสมาชิกเลยว่าหนึ่งปี ต้องมีหนึ่งครั้งต้องมารวมกันที่นี่ อันนี้สำคัญนะฮะครั้งเดียวขอได้ไหม มาให้ได้ยกเว้นมาไม่ได้จริงๆเหมือนกับพระเราจะพระครูลงปาติโมกข์เนี่ยสวดปาติโมกข์ลงไม่ได้ให้บอกบริสุทธิ์หรือบอกพระรูปอื่นให้มาบอกในที่ประชุมว่ามาไม่ได้เพราะอะไร และไม่มีปัญหาอะไรเลย เอาอย่างนั้นไหมเอา เรียกว่าล้อของพระภิกษุสงฆ์ไปใช้เลยเรื่องของพระวินัยฮะ ยี่สิบสี่กุมภา อำเภอไหนใครมาไม่ได้บอกบริสุทธิ์เขาเรียกบอกบริสุทธิ์หรือว่าฝากบอกมาว่าติดภาระอะไรแล้วมาแจ้งในที่ประชุม ให้กรรมการบริหารในแต่ละอำเภอรับผิดชอบ ตรงนี้จะไม่มีปัญหาเลยอ้าวแม่มาได้ไหมประสานกันมาไม่ได้เพราะเหตุว่าแล้วก็มาสรุปในที่ประชุมว่าที่ประชุมอำเภอนี้มาเท่าไหร่ไม่มาจำนวนเท่าไหร่เพราะเหตุอะไร ทุกอย่างบริสุทธิ์หมดเลยทำอย่างนั้นกันนะ อย่าไปหวังว่าทุกคนจะมา อันนี้สำคัญนะฮะ ทุกคนมาไม่ได้หรอก นะอันนี้อันนี้ข้อที่สองข้อสุดท้าย เดี๋ยวค่ำนี้แหละอาตมาภาพจะพูดเรื่องนี้ การสร้างสภาพุทธบริษัทที่แท้จริง ให้เกิดขึ้น กับสมาชิก ให้รู้ด้วยว่าให้เราพวกรู้กันด้วยว่าสภาที่แท้จริงคืออะไร และเดี๋ยวค่ำนี้จะอธิบายให้ฟังครับวันนี้ก็สุดสรุปแค่นี้ครับอาจารย์พระครูครับผม
เดชานิมนต์ ปัญหา
ก็ถือว่าท่าน พระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ท่านได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนมากๆนะอาจารย์ถ้าเรา มีหัวจิตหัวใจ ที่จะ ทุ่มเท ดูแลงานด้านพระศาสนาร่วมด้วยช่วยกัน คิดว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นก็คงจะน้อยลงแล้วก็ถูกขจัดออกไปด้วย ความสามัคคีของมวลพี่น้อง สมาชิกสภาพุทธบริษัทของเรา คือเราต้องมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันอย่างเช่นวันนี้แหละ ดังนั้นก็ ท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ท่านก็ได้อธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนแต่ว่า ในส่วนของผมนี่ครับท่านอาจารย์พระครูแล้วก็ญาติโยม นั่งฟังมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้นี่เริ่มต้นที่การตายเริ่มต้นที่ได้ตังค์ สี่พันบาท ก็นึกอยากจะได้ตังค์สี่พันบาทกับเขาบ้าง เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยากตายครับก็อยากจะสมัครเป็นสภาพุทธบ้าง ก็เลยจะสมัครเป็นสมาชิกสภาพุทธบริษัทของจังหวัดเลยบ้างเผื่อวันอาตมาตายพี่น้องจะได้ไปเยี่ยมเพราะว่าในนามของพุทธบริษัท เออ สมัครนะผมตกลงสมัครแล้วจะเรียกย้อนหลังก็ยินดีนะ เรียกตังค่าใช้จ่ายย้อนหลังก็ยินดีนะ ยินดีที่จะจ่ายเพราะว่าเป็นห่วงว่าเผื่อวันตายแล้วกลัวไม่มีพี่น้องจังหวัดเลยไปเยี่ยม <laughs> ท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ก็ควรที่สมัครบ้าง ถ้าเผื่อยังไงพี่น้องก็จะได้รู้ว่าอ๋อไปในนามของท่านก็มีรหัสประจำตัวในนามของสภาพุทธด้วย ครับเป็นหุ้นส่วนไหนๆเราก็มากันอยู่แล้วนะดังนั้นเราก็คือ ในในความหมายตรงนี้ครับท่านอาจารย์พระครูก็คือพระคุณเจ้าควรที่เป็นตัวอย่างให้ที่ดีให้กับญาติโยม ไม่ใช่ว่าเรียกร้องให้ญาติโยมทำแล้วตัวเองยังไม่ได้ทำพูดเฉยๆแต่ว่าคือเขาบอกว่าฟ้าร้องแต่ฝนไม่ตก ฟ้าร้องอย่างเดียวแต่ฝนไม่ตกอันนี้มันก็ร้องแปลกๆอยู่ร้องไปร้องมาโดนฟ้าผ่าอีกต่างหากเนี่ยมันก็เจ็บอยู่นะไม่อยากจะมา อาจจะเป็นไปได้ไหมบางส่วนที่โดนฟ้าผ่าแล้วไม่กล้ามา อาจจะห่างหายออกไปบ้างส่วนประเด็นที่ ทิ้งค้างเอาไว้ประเด็นหนึ่งก็คือ โยมเสนอว่าเกี่ยวกับการ ติดมากเกินไป ติดบ้านติดยึดกับวัดตัวเองมากเกินไปจะไปไหนมาไหนก็จะ บอกว่า ยัง ไปไม่ได้หรอกโยมต้องดูแลวัดไกลๆบ้านอันนั้นถูกต้องที่สุดเลย ถูกต้องที่สุดดีที่สุดเลย นะถูกต้องที่สุดดีที่สุดให้ สมควรให้การยกย่องอย่างดีที่สุด แต่ว่า ส่วนส่วนตัวก็คือส่วนตัว ส่วนรวมก็คือส่วนรวม มีโอกาสมาร่วมกับส่วนรวมบ้าง ภาพใหญ่ก็จะได้เกิดขึ้นถ้าเรามองเฉพาะในวัดของเราเอาเฉพาะวัดของเรา ภาพส่วนรวมส่วนใหญ่อย่างท่านอาจารย์พระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์อย่างนี้นี่ ท่านก็เสียสละมา จากส่วนกลางมาจากกรุงเทพมหานครเดินทางมา ท่านก็มาแต่ว่านั่นก็คือเป้าหมายของการที่จะมองให้ไปเป็นภาพส่วนใหญ่ของประเทศ อาตมาอยากจะ พูดเพิ่มเติมตรงนี้ว่าญาติโยม เรา รู้ไหมว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากและเป็นสิ่งที่ จะเป็นสิ่งที่การันตีพี่น้องชาวพุทธ แล้วก็ไปยัน กับ คนต่างศาสนา ที่เขากำลังวางแผนที่จะ เข้ามา ยึดครอง โดยเฉพาะเรื่องของความเชื่อ แต่ถ้าเราไม่ได้สนใจตรงนี้ คิดเสียว่าธุระไม่ใช่ อาตมาคิดว่าจะต้องใช้คำโฆษณาของ รองเท้ายี่ห้อหนึ่งว่าเราก็คงจะต้องสวม Converse แล้วก็ทางใครทางมัน <laughs> นะมันจะต้องสวม Converse แล้วก็ทางใครทางมันเอาเป็นว่าไปตายเอาดาบหน้า แต่ตอนนี้ไม่ใช่เราจะมาตายเอาดาบหน้าเราจะทิ้งกันไหนๆเราก็มาถึงจุดนี้มาร่วมอุดมการณ์ด้วยกันแล้วนี่ ทุ่มเทลงให้สุดหัวใจลองนับดูซิว่าชีวิตของท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้รวมทั้งผู้พูดด้วย มันจะเหลือเวลาอีก ให้เราอีกสักกี่ปี อย่างคุณโยมยายที่เอาปัจจัยมาถวายอาตมาตอนนี้ปัจจุบันนี้บอกว่าอายุแปดสิบปียายนับได้ไหมว่าจากนี้ต่อไป ชีวิตของเราจะยืนยาวไปได้อีกสักกี่ปีไม่ใช่แช่งแต่มันคือความจริง ดังนั้นน่ะตรงนี้ เรามาตัดสินใจ จากนี้ต่อไปวิถีชีวิตของข้าพเจ้าจงเป็นไปเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาขอชีวิตที่เหลือจากนี้ต่อไป ข้าพเจ้าขออุทิศชีวิตนี้เพื่องานพระศาสนา ร่วมกับพระคุณเจ้า ได้ไหม ไม่ใช่มา ลังลังรอรอไม่ใช่ว่าจะมา มีอา เรื่องน้นเรื่องนี้ ไอ้เรื่องสุขภาพร่างกายมีกันทุกคน เจ็บป่วยมีกันทุกคนพิการมีกันทุกคนแต่ว่าเอาหัวใจมาพูดกันเอาความรักมาพูดเอาเอาสิ่งที่เราหวงแหนที่สุด ให้บอกกับตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังจะช่วยกันในการทำในสิ่งที่เราหวงแหนที่สุดเพื่อฝากเอาไว้ให้เป็นมรดกของลูกของหลาน ไหนใครคิดว่าจากนี้ต่อไปวิถีชีวิตของฉัน ฉัน ขอเอาชีวิตที่เหลือนี้ ถึงจะเหลือว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ช่าง ขออุทิศถวายเป็นพุทธบูชา ขอทำหน้าที่เป็นพุทธบริษัทให้ดีที่สุดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุด มีใครคิดบ้างหรือยัง ถ้าคิดแล้วช่วยยกมือขึ้นหน่อย ที่ยังไม่ยกแสดงว่ายังไม่ได้คิด ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งท่านพระครูท่านจะชวนคิดครับท่านอาจารย์พระครูครับ
อาจารย์นิรุตต่อเลยในฐานะเป็นเลขาสถานีเราก็การส่งสัญญาณไปหากันโน่นนี่ต่างๆแล้วก็ทำให้เราได้มาพบกันเชิญนิมนต์ครับ
อาจารย์อีกรอบหนึ่งเจริญพร ท่านสาธุชนคงจะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนที่จะปิดการประชุม สภาพุทธบริษัทของวัดศรีอุดมวงศ์ โดยเฉพาะแล้วเนี่ย ทางวัดศรีอุดมวงศ์ไม่ใช่เฉพาะดูแลแค่ จังหวัดเลยเท่านั้น จังหวัดอื่นๆที่มาร่วมด้วย แล้วเราก็ทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเช่นหนองบัวลำพู หรือว่าจะเป็นเพชรบูรณ์ ที่มาร่วมกัน เราก็ทำเพื่อรอรองรับนะรองรับ ว่าต่อไปนี้เราจะก้าวไปสู่ระดับ ทั้งประเทศนะทั้งประเทศ ดังนั้น เราเป็นจุดเริ่มต้นอย่างที่อาตมาบอกไม่ต้องน้อยใจ ว่า วันนี้หมู่คณะของเรา อาจจะติดภาระ ติดกิจต่างๆที่ไม่สามารถมาได้อาตมาก็เห็นดีด้วยที่ท่านพระอาจารย์พระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ อุปรคิโตได้พูดว่าใช้ ลักษณะเดียวกันกับพระสงฆ์ที่ท่านใช้ คือพระสงฆ์เนี่ยไฟบังคับเลยนะ ถ้าเกิดว่าสิบห้าค่ำ ที่ใด มีสงฆ์ประชุมรวมกัน สภาสงฆ์เกิดที่ไหน ที่จะไปฟังปาฏิโมกข์ต้องไปมีหน้าที่ต้องไปเลยโยม ต้องไปร่วมกันในอาวาสนี้ต้องไปหมด แต่ถ้าเกิดว่าใครติด ธุระภารกิจจำเป็นต้องบอกกันฝาก ฝากบอกนะมีเหตุจำเป็นบางคนเนี่ยอยากจะมาตั้งใจไว้แล้วเกิดมีอุบัติเหตุเกิดมีปัญหา มาไม่ได้ เราก็ฝากบอกกันมา ทีนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากว่าพวกเราไม่เข้มแข็งมีการน้อยเนื้อต่ำใจไม่เข้มแข็ง เขาฟังเราอยู่ เขาฟังเราอยู่ พอเรากลับไป มันก็เกิดการกระทบกระทั่งทางด้านจิตใจกัน แน่นอนเขาฟังเราอยู่แต่ถ้าเราเข้มแข็งปุ๊บไม่มาไม่เป็นไรดิฉันกับผมมาแทน อำเภอนั้นอำเภอนี้ยอขอรับทราบเรื่องราวในการประชุมเพื่อที่จะนำไปขยายความให้กับสมาชิกในอำเภอ ต้องพูดอย่างนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ ฝากบอกด้วยว่าอำเภอที่ฉันมาแทน ถ้ามีปัญหาอะไรอยากจะประสานงานก็ ยินดีจะช่วยในการเป็นฝ่ายประสานงาน อย่างเงี้ยมันจะเกิดความรักความสามัคคีกันเพราะทุกวัดมันก็มีปัญหาอยู่แล้วโยมอย่างเช่นเจ้าวาดถ้าไม่เข้มแข็งไปอยู่ที่วัดใดไปเกี่ยงแต่ว่าโอ้ยคนมีต้องสองสามร้อยหลังคาเรือน ต้องหลายต้องหลายร้อยคนเนี่ยไม่มาวัดกันเลย อาตมาไม่อยู่หรอก ไม่เป็นเจ้าวาดวัดนี้หรอก จ้างให้ก็ไม่ได้ อยู่ไม่ได้หรอกโยม ถ้าไปน้อยใจอยู่อย่างนี้นะอันนี้พูดถึงเจ้าวาดนะ มาตั้งแต่เริ่มต้นไปอยู่คนเดียว เริ่มมีคนมาจำศีลปีนี้ห้าคนปีหน้าสิบคนมันก็ต้องค่อยๆไปอย่างนี้อันนี้ยกตัวอย่าง ฉะนั้นสภาพุทธบริษัทมาถึงจุดนี้มันเข้มแข็งแล้ว เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้เขากล่าวถึงทั้งประเทศ ฉะนั้นเนี่ย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เรามาพูดมาคุยกันแล้วก็ออกอากาศด้วย ก็ขอให้พี่น้องสาธุชนที่ฟังกันอยู่ทางบ้านว่าเมื่อเรารู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วต่อไปเนี่ยเราจะก้าวไปด้วยกันยังไงเราจะสร้างความมั่นใจจะผนึกปึกแผ่นกันยังไงเหมือนกับที่มาประชุมกันเนี่ย โอกาสที่จะมาประชุมกันปีละครั้งเนี่ยถือว่าน้อย ในครั้งหนึ่งเนี่ยของปีหนึ่งเนี่ยเราจะให้โอกาสตนเองได้เสียสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเมื่อรู้วันวันเดือนปีแล้วเนี่ยวันวันเดือน เราจะมาได้ ด้วยวิธีใดอย่างไรแล้วถ้าหากว่ามาไม่ได้เราจะทำวิธีใดอันนี้ลองคิดฝากไว้ว่าสาธุชนทั้งหลายนั้นจะต้องเสียสละในการออกมา รับรู้รับฟังร่วมกันแต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้เราก็ไม่ว่ากันเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าขอให้มีเหตุผลแล้วก็ฝากความถึงกัน แล้วก็ พวกเราจะเป็นแบบอย่างตัวอย่างที่ เวลาไปบอกเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะพูดอย่างเงี้ยอาตมาก็ได้ยินมาเหมือนกัน ว่าโอ้ยเป็นพุทธมาตั้งแต่เกิดแล้วละ วัดไหนก็ทำได้อยู่หรอก อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเขาเห็นเราเข้มแข็งแล้วอุ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ยดูเข้มแข็งบุ้มบัมบุ้มบัมแล้ววิทยุเราเนี่ยกระจายตอนนี้สามัคคีกันตั้งแต่ประชุมครั้งที่ที่ปีที่แล้วมา เชื่อมโยงสัญญาณกันเนี่ยมันทราบถึงทุกทั่วทั่วทุกมุมของอย่างน้อยๆจังหวัดเลยแล้วก็กระจายไปถึงหนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มแข็งมันเกิดจากสื่อวิทยุแล้ว ที่เรารับลิงก์สัญญาณแต่ละเวลาของผอ.ผู้อำนวยการสถานีแต่ละสถานีเนี่ยต่อไปอาตมาว่ามันเข้มแข็งไปยิ่งกว่านี้อีกเราค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคงอย่ารีบร้อนนะถ้ารีบร้อนแล้วมันจะสะดุดล้ม เราค่อยๆเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปอย่างมั่นคงแล้วก็คิดว่าเจริญขึ้นอย่างแน่นอนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามีการประชุมกันเนืองนิดแล้วก็มั่นคงฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมสาธุชนครูบาอาจารย์ขอใช้โอกาสในช่วงนี้กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปเจริญพรสาธุชนทุกท่านอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
สาธ
ุ